เราสองคนก็มีโอกาสได้มาที่สนามบินนาริตะนะคะ Terminal 1เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่าพอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง เขาก็เปิดตั้งแต่ 7:30 นแล้วก็ปิด 3 ทุ่มนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆใคร flight เช้านะถ้าเช้ากว่า 7:30 นก็อาจจะยังไม่เปิดเราก็อาจจะต้องซื้อมาจากข้างนอกเนาะส่วนขนมอันนี้นะคะโยกุโมกุเนี่ยได้รับความนิยมมากๆในญี่ปุ่นเนาะเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบคุกกี้ลิ้นแมวอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นะคะก็เป็นโตเกียวฟู้ดบาร์นะคะก็เป็นร้าน food court เนาะเผื่อในกรณีที่ใครเข้ามาแล้วแล้วก็ไม่สามารถเข้าเราได้นะคะแล้วก็มีร้านอาหารบริการเนาะ ของ Potato Farm อันนี้เข้ามาจากฮอกไกโดเลยแล้วก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะโตเกียวบานาน่ากับคิทแคทนะคะเขามา collaboration กันนะคะออกรสชาติพิเศษอันนี้ก็เป็นของฝากจากโตเกียวนะเนี่ยค่ะนึกอะไรไม่ออกก็คิดจะพาคิดถึงคิทแคทนะคะ แต่ถ้าคิดถึงญี่ปุ่นคิดถึงครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นนะคะกี้แท่งยักษ์ ใช่ยูบาริเมลอนนะคะเป็น รสชาติของฮอกไกโดแล้วก็อันนี้คืออุจิมัทฉะนะคะชาเขียว
ป๊อกกี้ ขนมของฝากจากญี่ปุ่นที่แชร์กับทุกคนได้
item นะคะที่ได้รับความนิยมมากสำหรับคุกกี้มิลชีสเนาะเขาก็จะมีหลากหลายรสชาตินะคะอันนี้ก็คือถ้าเราไม่มาซื้อที่สนามบินเราก็สามารถซื้อในเมืองได้มีที่สถานีโตเกียวสถานีอากิฮาบาระอะไรอย่างเงี้ยนะแพ็กเกจก็น่ารักเนี่ยทุกคนดูดิ อันนี้คือโตเกียวบานาน่าเป็นรูปโดราเอมอนเลยนะคะ เนี่ยค่ะอย่างอันนี้ก็คืออเนซ่านะ มีเจลลี่ด้วยข้างนอกไม่ถึง300ก็มีมาสคาร่ากับอายไลเนอร์เซตนี้ก็ 2,200 เยนสาวแซ่บว่าถูกนะอันเนี้ย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาบริเวณ ลาวช์นะคะของ ANA ไอเทมร้อนควันฉุยๆนะซึ่งอันนี้สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็อปลุงนะคะวันนี้เราสองคนก็มีโอกาสได้มาที่สนามบินนาริตะนะคะ Terminal 1เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่าพอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเผื่อเป็นขุมทรัพย์สุดท้ายนะคะก่อนออกประเทศญี่ปุ่นให้เพื่อนๆสายช็อปได้มาตามรอยกันถ้าพร้อมแล้วตามสาวแซ่บไปเลยค่ะอันนี้นะคะก็เป็นโซนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็พวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะซึ่งเราก็สามารถมาแวะซื้อกันได้นะคะก็มีทั้งบุหรี่แล้วก็เป็นเครื่องสำอางแบรนด์นะคะเคาน์เตอร์แบรนด์เขาก็จะมีทั้ง Dior Polar SK2 นะคะชู Uemura นะคะ La Prairie La Mer ก็มีลังโคมก็มีนะคะนี่มาดู Miss Dior น้ำหอมนะ Miss Dior นี่ก็คือเป็นราคานะคะ50 มล. 11,600 นะคะ100 มล.ก็จะอยู่ที่ 16,200 นะคะเขาก็จะมีหลากหลายสีเนาะหลากหลายกลิ่น เพื่อนๆก็มาดูกันได้นะคะ นี่ยังมีแอลกอฮอล์อยู่นะคะ ใช่เราก็ล้างมือกันก่อนส่วนนี้เป็นลังโคมเอสเต้คลินิกนะคะ ก็จะอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านในเนาะ มีแบบกว้างขวางมากเลย มีเคเดโปนะคะ มีอิปซ่า มีตรีด้วย มีคาแรง เยอะมากนะลานตา ถ้าไฟกระพริบต้องขออภัยนะคะ แล้วเขาก็จะมีโซนแบบชิเซโด มีคาแรง มีล็อกซิทาวนะคะ เดี๋ยวเราเดินวนรอบๆกัน ตรงนี้นะคะก็เป็นโตเกียวฟู้ดบาร์นะคะ ก็เป็นร้าน food court เนาะเผื่อในกรณีที่ใครเข้ามาแล้ว แล้วก็ไม่สามารถเข้าเราได้นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารบริการเนาะ เนี่ยค่ะก็มีเนื้อสัตว์ที่หลากหลายนะคะ รวมถึง plant-based ด้วย ก็แวะมาชิมได้นะคะ โอ๊ยอันนี้น่ารักทำเป็นรูปฟูจินะคะ แล้วก็มี Bake Coffee เด้อ เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าแบบเวลามันเปิดปิดกี่โมงนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์ของ Christian Dior แบบว่าใหญ่มากๆเลย แล้วก็อันนี้ค่ะร้านขนมนะคะคากุระของฟาโซล่าก็จะมีหลายๆจุดเนาะให้เราเลือกช็อปกัน นะคะเราก็มาถึงโซนที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะช็อกโกแลตรอยส์ราคาน่ารักกรุบกริบคราวที่แล้วซื้อนี้ไป นี่น่ารัก เอาไหมอะว่าจะซื้อนะเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะเลอเต้านะคะร้านนี้นะคะเมื่อกี้สาวแซ่บไปสอบถามมาเนาะเขาก็เปิดตั้งแต่ 7:30 นแล้วก็ปิด 3 ทุ่มนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆใครไฟเช้านะถ้าเช้ากว่า 7:30 นก็อาจจะยังไม่เปิดเราก็อาจจะต้องซื้อมาจากข้างนอกเนาะส่วนขนมอันนี้นะคะโยกุโมกุเนี่ยได้รับความนิยมมากๆในญี่ปุ่นเนาะเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบคุกกี้ลิ้นแมวอะไรอย่างเงี้ย ที่เมืองไทยก็มีสาขานะคะแล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตแมรี่อันนี้น่ารักเพราะว่าเป็น Hello Kitty นะคะกล่องหนึ่งก็กรุบกริบ 1,200 เยนแต่ถ้าเอาไปเมืองไทยก็ต้องคอยระวังด้วยเนาะว่าแบบจะละลายหรือเปล่าส่วนนี้เป็นบัมคูเฮนนะคะหรือว่าเค้กขอนไม้ซึ่งไฮโซหรูหรานะคะซื้อฝากผู้ใหญ่บ้าน ส่วนด้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item นะคะของช็อกโกแลตเลอเต้าอันนี้ก็น่าจะอร่อยดีแล้วก็ราคาน่ารักดีนะคะ เนี่ยค่ะกล่องเล็ก900 เยนกล่องใหญ่ 1,600 เยนนะคะ ส่วนอันนี้ของโปรดสาวแซ่บเองนะคะอันนี้ก็คือจากไกอิโมะนะคะของ Potato Farm อันนี้เข้ามาจากฮอกไกโดเลยแล้วก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะแล้วก็มีสองรสชาตินะคะมันเหลืองกับมันหวานเนาะ อันนี้ก็ราคา991 เยนเหมือนเขาขึ้นราคามานะ ทำไมต้องมีเศษหนึ่งก็ไม่รู้เนาะอันนี้เป็นมันฝรั่ง อิโมทาโร่นะคะ
บาร์คูเฮนดูยัง
ดูแล้ว ส่วนนี้เป็นเซมเบ้ค่ะเซมเบ้เนี่ยกุ้งมาทั้งตัวเลย ราคาแรงมาก <laughs> แรงกว่าช็อกโกแลตอีกแต่ว่าน่าจะอร่อยนะคะส่วนนี้ก็คือเป็นโดรายากิที่โดราเอมอนชอบรับประทานนะคะ นี้เราก็มาส่องก่อนพาเพื่อนๆมาส่องแล้วเดี๋ยวสาวแซ่บจะไปซื้อส่วนอันนี้เหมือนสาวแซ่บเคยกินของเกียวโตหรือเปล่านะเป็นมัทฉะโรคุกกี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโมจิมัทฉะนะคะนี่เขาบอกว่าแนะนำเลยเป็น recommend item นะคะเป็นคุกกี้นั่นเองเด้อแพ็กเกจดีงามอร่ามแท้แลตะลึงนะคะ นี่ส่วนอันนี้นะคะ โอ้ อันนี้ขายดีมาก เขาบอกว่ามันคือชิมิสึ ฮาคุโตะเจลลี่นะ เป็นเจลลี่แบบพีชหรือเปล่าไม่แน่ใจ ราคาแรงอยู่ 2 ชิ้น 1,700 เยน แต่ว่าตอนนี้แบบขายหมดแล้ว ส่วนนี้อะไร อันนี้โดรายากิ น่ารักอะ่ะ คือโดราเอมอนกินงี้ใช่ไหมพี่ยบ
อืมใช่
แล้วดูกล่องเขานะคะ อลังการอยู่ อันนี้เป็นคัสตาร์ด คัสตาร์ดแบบนี้ แล้วก็นี่เป็นถ้วย เขาไม่ได้ขายถ้วยชา <laughs> แค่เอามาประกอบเฉยๆนึกว่าขาย อันนี้แบบน่าจะแพงอยู่ ส่วนอันนี้ก็คือโตเกียวบานาน่ากับคิทแคทนะคะ เขามา collaboration กันนะคะ ออกรสชาติพิเศษ อันนี้ก็เป็นของฝากจากโตเกียวนะ กล่องเล็ก 580 เยน ราคาน่ารักกรุบกริบกล่องใหญ่ 1,150 เยน ส่วนนี้ก็คือเป็นคิทแคทรสสาเกก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นรสชาเขียวรสพีชนะคะ อันนี้ก็เป็นคิทแคทรสชาติตามฤดูกาลเนาะ เนี่ยค่ะ นึกอะไรไม่ออกก็คิดจะพาคิดถึงคิทแคทนะคะ แต่ถ้าคิดถึงญี่ปุ่นคิดถึงครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นนะคะ นี่โมจิจ้า มีอิชิโกะด้วย อันนี้เป็นคุกกี้คาราเมล
ยี่ห้อเฮชเหมือนเขาดังอยู่นะ
ใช่ salted caramel นะคะ น่าจะผสมชีสด้วยแหละ เออ ราคาน่ารักดี ส่วนอันนี้ป๊อกกี้แท่งยักษ์อ่ะ
เมลอน
ใช่ยูบาริเมลอนนะคะ เป็น รสชาติของฮอกไกโด แล้วก็อันนี้คืออุจิมัทฉะนะคะ ชาเขียว
จากเกียวโต
ใช่ โอ้ น่ารักดีมีภาษาไทยด้วยนะ
ป๊อกกี้ ขนมของฝากจากญี่ปุ่นที่แชร์กับทุกคนได้
<laughs> แค่นี้ <laughs> สั้นๆนะคะ
나누어 먹을 수 있는 볶이는 선물에 딱!
น่ารักใช่
<laughs> อันนี้องุ่นเคียวโฮไม่ใช่ไหมชินชูเคียวโฮใช่องุ่นเคียวโฮนะคะ
เคียวโฮใช่ ชินชูน่าจะเป็นพวกแถวนากาโน่
เพราะว่ายามา นาชิกับนากาโนะแบบอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อันนี้อามาโออุจากฟุกุโอกะแน่นอน ก็ป๊อกกี้แท่งยักษ์นะคะ <coughs> อันนี้ขนมลูกเจี๊ยบฮิโยโกะนะคะ โอ้ยอยากช็อปแล้ว อันนี้เค้ก โอ้ยส่วนอันนี้สาวแซ่บชอบมาก ด้านนอกเขาเป็นอุจิมัทฉะช็อกโกแลตนะคะ ข้างในก็คือเป็นสตรอเบอรี่แบบ dry freeze นะ แล้วก็เนี่ย packaging น่ารักมากเลยอะกล่องหนึ่ง990 เยน เออ ราคาก็กรุบกริบดี แล้วก็อันนี้ขวัญใจสาวแซ่บเลย แต่ว่าเขาเป็นรส white choc เนาะ อันนี้ก็คือ White Thunder นะชิโรอิ เขาชื่อว่าชิโรอิ Black Thunder แต่ว่าที่เราชอบอะเราชอบกิน Black Thunder ก็คือเป็นแบบช็อกโกแลต black นะคะเป็น item จากฮอกไกโด จริงๆถ้าเราไปแบบพวกตามตึกม่วงดองกี้อะไรเงี้ยก็มีขายแต่ถ้าเราลืมซื้อเนาะก็มาซื้อที่สนามบินได้ สนามบินเขาจะมีแบบเป็นแพ็คใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ 1,500 เยน แล้วก็อันนี้เลอเต้าเดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสตรอเบอรี่นะคะ freeze dry เนี่ยเอาให้เพื่อนๆดู เนี่ยมันน่ารักดีแล้วก็packaging เอาไปแบบ reuse ได้ไปเก็บเหรียญอะไรเงี้ย <laughs> หย่อนออมสินนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นคุกกี้จากฮอกไกโด อันนี้ลักซ์นะ ขายหมดแล้ว แสดงว่าเป็น item ที่แบบขายดี Milk cheese milk cheese อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง item นะคะ ที่ได้รับความนิยมมากสำหรับคุกกี้ milk cheese เนาะเขาก็จะมีหลากหลายรสชาตินะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราไม่มาซื้อที่สนามบินเราก็สามารถซื้อในเมืองได้ มีที่สถานีโตเกียวสถานีอากิฮาบาระอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นแพ็ค3มี 3 รสชาติ อันนี้ของฝากจากเกียวโตค่ะ เป็นคุกกี้ลิ้นแมวบางๆนะ แบบพรีเมียมมากเลยอันนี้ราคาพรีเมียม นะคะ
โดราเอมอนด้วยนะ
อุ้ยอันนี้น่ารักโตเกียวบานาน่าก็คือเป็นคุกกี้เนาะเขามาในดีไซน์โดราเอมอนตะมูตะมิกรุบกรีบ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นรสชาติใหม่ แพ็กเกจก็น่ารักเนี่ยทุกคนดูดิ อันนี้คือโตเกียวบานาน่าเป็นรูปโดราเอมอนเลยนะคะ อันนี้เป็นขนมกระต่าย อันนี้ก็มีขายตามห้าง ในเมืองนะ แต่บางทีถ้าเราแบบลืมซื้อเราก็มาเก็บตกที่นี่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ Pretzel Butter นะคะ ข้างในก็คือเป็น เขาเรียกอะไร เป็น butter อะไส้ครีม ส่วนคุกกี้มันจะเป็นคุกกี้กรอบ อันนี้มีตามสถานีรถไฟที่เกบุโกะก็มีนะคะ แพ็กเกจดีงาม แต่ว่ากล่องนึงมันแบบมีแค่ 5 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นพวกปลาปู
เฮ้ยน่ารักอะขอ
อันนี้ปูกรอบฟันจะหลุดไหม <laughs> สำหรับคนฟันดีมีปลา มีปูมีกุ้ง
พอไหม
โอเค
เดี๋ยวเป็น
เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปช็อปก่อนนะคะ ช็อปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเดินกันต่อ ตรงนี้ก็เป็น Kids Park นะคะ วันนี้เรามากันตอนเช้าเนาะ คนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ภายในสนามบินเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงห้องน้ำสำหรับผู้ใช้รถเข็นนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มบริการนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นน้ำดื่ม hot water ก็คือน้ำร้อนนะ เผื่อใครแบบชงนม ชงกาแฟ ชงชานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มที่ใครๆก็ดื่มได้นะคะ มีไซส์เล็กสำหรับแบบคนตัวเตี้ยหรือว่าคนใช้รถเข็นหรือเด็กนะคะ ไซส์ใหญ่ก็ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ป้ายต่างๆนี่เขาดีมากเลยนะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีอักษรเบรลนะคะสำหรับผู้บกพร่องทางสายตา แล้วก็จะมี ภาษาเสียงนะคะ นี่แล้วก็ด้านล่างนี่เขาก็มีแบบว่าตัว brick guideline ด้วยนะคะ ส่วนถังขยะเขาก็จะมีการแบ่งแยกชัดเจนนะทุกคน เวลาจะทิ้งอะไรเราก็ ดูให้ตรงประเภทนะคะแล้วก็ทิ้ง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอาณาจักรของบริเวณ Terminal 1ส่วนอันนี้ก็มี drugstore ที่อยู่ด้านในด้วยนะเผื่อใครอยากจะซื้อพวกแบบ skincare ต่างๆ ที่แบบลืมซื้อด้านนอกอะไรเงี้ย แต่ว่าราคาอาจจะแบบข้างนอกถูกกว่าเนาะเนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็คือ Anessa นะ มีเจลลี่ด้วยข้างนอกไม่ถึง 300 อันนี้เผื่อแบบเก็บตก ก็มีเป็นพวกแบบมาสก์หน้านะ ทั้งหลายแหละ มีมาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็น drugstore นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจพิเศษ ก็มีมาสคาร่ากับอายไลเนอร์เซตนี้ก็ 2,200 เยนสาวแซ่บว่าถูกนะอันเนี้ย ราคาน่ารักดี ส่วนนี้ก็คือเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะจ๊ะ แล้วก็มีพวกแปรงสีฟันมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เผื่อสิ่งของที่เราจำเป็นต้องใช้ อันนี้เราก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกัน อ๋อ มีคิทแคทด้วย อันนี้เป็นคิทแคท ของจังหวัดต่างๆเนาะ เนี่ยค่ะ มีเพียบเลยทุกคน แล้วก็มีภาษาอังกฤษบอกด้วยนะคะ อันนี้หมอนรองคอยังมีพวกวิตามินต่างๆก็มีนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นพวกของฝากเนี่ยเป็นพวกกระเป๋า น้องหมาน่ารักตะมูตะมีเนาะ <coughs> อันนี้เป็นพวกแมวกวักเอ้ยแมวกวักคู่ อันนี้น่ารัก 1,600 2,000 อะไรเงี้ย เผื่อใครลืมซื้อนะคะ ก็มาเก็บตกตรงนี้ได้ อันนี้ 500 เยนน่ารักดีอ่ะ อันนี้เป็นพวกผ้าต่างๆ เนี่ยค่ะ ที่คั่นหนังสือ เป็นของฝากสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เป็นพวกแบบ พวกเสื้อ พวกชุดอะไรเงี้ย ราคาเอื้อมถึงได้นะ ไม่ได้แพงมาก ส่วนนี้เป็นร้านขนม stand alone นะคะ แล้วก็เป็นร้านชาเขียวอีโตเอ็น ทำไมดูเหงาๆเนาะ มีร้านชาเขียวอีโตเอ็นนะคะ อีโตเอ็นเขาดังมากเรื่องชา รู้สึกจะมี จำหน่ายที่เมืองไทยด้วย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขายชาเขียวอย่างเดียวนะทุกคน เขาก็มีแบบช็อกโกแลตร้อยมีแบบร้านขนมอะ ตอนนี้สาวแซบก็เดินมาบริเวณ gate ที่ 56 ถึง 58 นะคะ ตรงโซนนี้คือถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนาะเขาจะมีชุดกิโมโนชุดซามูไรให้เราแต่งฟรีนะ เพื่อแบบถ่ายรูปก่อนกลับอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เองนะก็มีร้านหนังสือด้วยนะคะ มีเก้าอี้นวด แต่ถ้าใครเป็น Gold Member หรือว่าเดินทางโดย Business Class นะคะ หรือว่า First Class เนาะ เราก็สามารถมาเข้า Lounge ได้นะคะ ก็เป็น ANA Suite Lounge ก็คืออยู่ตรงนี้นะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะคะ หลังจากที่สาวแซ่บ ซื้อเต็มไม้เต็มมือแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปเติมพลังกินอาหารกันนิดนึง ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาบริเวณ lounge นะคะของ ANA กำลังหาพิกัดนั่งอยู่ ตอนนี้นะคะสาวแซ่บกับลุงก็เข้ามาอยู่ใน ANA Lounge แล้วนะคะนี่ก็จะให้เพื่อนๆดูหน้าตาอาหารนะเขาก็จะมีลายสลัดนะคะมีแกงกะหรี่ไก่ค่ะแล้วก็มีเป็นข้าวผัดเนาะแล้วก็เป็น ถั่วกับมันบดนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่สาวแซ่บหยิบมามีข้าวปั้นหน้าเมนไทโกะมีแซนด์วิชนะคะแล้วก็ ข้าวแกงกะหรี่ส่วนแก้วขวาก็คือ ginger ale นะคะน้ำขิงโซดาแล้วก็กาแฟกับวิวเบื้องหน้านะที่ฝนตกอากาศไม่ดี เนี่ยค่ะเราก็จะเห็นเครื่องบินนะคะกำลังจะขึ้นนี่พี่อปลุงก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทำงานซะเลยจ้า ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เขาเอง เดี๋ยวสาวแซ่บรีบกินก่อนนะทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย มาแล้วนะคะ ไอเทมร้อนควันฉุยๆนะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเด็ดเนาะของ Lounge ในสนามบินนะคะ ก็จะมีอันนี้เขาเรียกอะไรนะคิซึเนะโซบะเนาะก็จะเป็นเต้าหู้ทรงสามเหลี่ยมเนี่ยเขาจะคล้ายกับคิซึเนะหรือว่าสุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็อันนี้ทงคตสึราเมงค่ะทุกคนเพียวก็เห็นแล้วบอกว่าน่ากินมากให้ชิมเลย เป็นไงบ้าง
อืมใช้ได้เลย
ใช้ได้ อร่อย อ่ะแล้วคิซึเนะสิคะ สายชิมสายชิม เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะใช้ได้อยู่ ทำแบบก็ไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็กินได้
ให้หายคิดถึง
ใช่ ก่อนจะกลับเมืองไทยนะคะใครอยากจะทิ้งทวน
อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้า lounge นะคะ ซึ่งเขาจะมีซอยอยู่ริมสุดนะคะ นั่นก็คือเป็นที่ รับราเมนกับโซบะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสลัดบาร์แล้วก็มีน้ำนะ โอเค สาวแซ่บต้องไปแล้วนะทุกคน หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ